จะ คุยเรื่องนิรโทษกรรม และ การเยียวยา ประชาชนที่รับผลกระทบทางการเมือง ฝากกรรมาธิการด้วย เรื่อง การนิรโทษกรรมและการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบทางการเมือง การนิรโทษกรรมนะ เรื่องหนึ่งหนึ่งสองนะ ผมไม่เห็นด้วย ที่จะ นิรโทษกรรมให้หนึ่งหนึ่งสอง แต่ ให้พิจารณาเป็นสองขยัก คือ คนที่ถูกกลั่นแกล้ง ใส่ร้ายทางการเมือง สมควรที่จะนิรโทษกรรมให้หนึ่งหนึ่งสอง แต่คนที่ จงใจจงแจ้ง หมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายนะผมไม่เห็นด้วย แต่ จะ ให้เอาผิด คนที่ร้องเรียนคนที่ฟ้องร้อง ถ้าสืบสวน สืบได้ว่า เขาไม่ได้หมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายนะ ตรงนั้นคนที่ฟ้องร้องนะจะต้องรับ คดีหนึ่งหนึ่งสองแทนและก็ มีบทลงโทษตรงนั้นให้ออกกฎหมายตรงนี้มารองรับจะดีกว่า และก็สนับสนุนตรงที่ว่า พิจารณา ให้มาพิจารณานะ คนที่ถูกกลั่นแกล้งเพราะว่าผมยกคดีของอากง อากงก็เคยติดคุกอยู่กับผมผมถึงพูดได้ อากงน่ะเขียนหนังสือไม่ออก อ่านหนังสือไม่ออก อากงนะขอโทษนะอากงนะที่ ท่านตายไปแล้วก็ยังหยิบยกมาพูดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะอากงนะว่าขอโทษครอบครัวด้วย ขอโทษพี่อุด้วยที่พูดตรงนี้ ที่พูดตรงนี้นะ คืออยากจะเปรียบเทียบให้ฟังว่าเช่นคดีอากงนี่แกเอาโทรศัพท์ไปซ่อมที่ร้านซ่อม แต่แก จะเขียนออกได้ยังไงจะอ่านออกได้ยังไงเพราะว่าแกอ่านหนังสือไม่ออกทำไมผมต้องพูดอย่างนั้นเพราะว่าจะเขียนอะไรนะเขาต้องวานผมเขียน จะออกไปเยี่ยมญาติหรือจะทำรายงานอะไรเขาต้องวานให้พวกเราเขียนตรงนี้หนุ่มเล็ดนนท์ก็รู้ดี เพราะว่าเราพวกเราอยู่ด้วยกันตรงนั้น ถึงได้รู้ว่า อากงนะถูกกลั่นแกล้งในในลักษณะนี้นะ ถ้าเป็นลักในลักษณะนี้แง่อย่างนี้ สมควรที่จะ ได้รับการอภัยโทษ หรือได้รับการนิรโทษกรรมตรงนี้ เห็นด้วยตรงนี้แล้วก็ไปเอาผิดคนที่ ฟ้อง ตรงนี้นะ ไปเอา ให้ไอ้ ร่างกฎหมายมาฉบับหนึ่งก็ได้นี่ใครใครตรวจสอบได้ว่าอย่างในเคสของอากงนี่เขาเป็นผู้บริสุทธิ์และคนที่ฟ้องก็ต้องรับโทษ จะต้องต้องคดีด้วยตรงนี้เห็นด้วย แล้วก็ฝากถึงกรรมาธิการ ทำเรื่องไอ้ นิรโทษกรรม และก็ทำเรื่องเยียวยา ฝากถึงตรงนี้ด้วย การที่จะ พิจารณา คน ที่ จะได้รับการเยียวยานะ จะต้องกลั่นกรองคัดสรรคนที่ได้รับผลกระทบจริงๆไม่ใช่ว่าเชื่อแกนนำนปช หรือว่านักการเมืองมุ้งนักการเมืองมันไม่ใช่ประชาชนที่รับผลกระทบจริงๆบางกลุ่มบางนะเขาก็ไม่ได้รับ แต่เขาไม่รู้จะไปร้องเรียนหรือว่าไปยื่นตรงไหน เพราะว่านปชนะก็ไม่อยากจะให้เขา พูดง่ายๆเขาอาจจะรู้แค่ แค่ภาพรวม แต่เบื้องลึกๆลงไปนะเขาไม่รู้จริง ต้องเอาประชาชนนะ แต่ละจังหวัด แต่ละกลุ่มก้อนนะ ให้ตัวแทนเขามา คนที่เขาได้รับผลกระทบนะ บางกลุ่มเขาก็ไม่สามารถที่จะเปิดเผยตัวตนได้เขาก็ไม่สามารถที่จะพูดได้ บางคนนะ ที่หนีคดี หนีการไล่ล่าจากเจ้าหน้าที่รัฐนะ ในช่วงไอ้ ร่วมขบวนการการต่อสู้นะ ลูกเมียเขา ครอบครัวเขาก็ถูกคุกคาม ถูกเจ้าหน้าที่รัฐถูกทหารอุ้มไปค่ายอย่างนี้กักขังเป็นเจ็ดวันอย่างเงี้ย มันก็ไม่มีลายลักษณ์อักษรไม่มีการบันทึก ตรงนี้นะ ถามว่าแกนนำรู้ไหมไม่รู้ ถามว่าอุ้มเมียเขาเข้าค่ายอย่างเงี้ย ไปกักขังไว้เจ็ดวันอย่างเงี้ยนปชมันรู้ไหมไม่รู้ ตรงนี้ต่าง จึงอยากจะให้ กรรมาธิการหรือว่า คณะกรรมการตรงนี้ เอาคนที่ได้รับผลกระทบจริงๆนะแต่ละจังหวัดแต่ละภาคส่วนนะให้เข้าไปให้ข้อมูล และก็ให้เขามีตัวแทนของเขาเข้าไปทำหน้าที่ตรงนี้ เขาจะได้พูดและสื่อสารได้ว่าเออ แต่ละกลุ่มแต่ละนั้นมีหนึ่งสองสามตัวจริงจะไม่มีการ หมกเม็ดหรือยัดไส้รายชื่อเข้าไปเหมือนแกนนำหรือว่าเหมือนนักการเมืองประชาชนเขาทำจริง อย่างผมผมก็พอรู้ ใครได้รับผลกระทบ เพราะผมอยู่ในกลุ่มกลุ่มนั้นผมคือ คนคนหนึ่งที่รับผลกระทบทางการเมือง แล้วผมก็พอรู้ว่าใครมั่ง ในกลุ่ม ที่ครอบครัวถูกกระทำใครมั่งที่ครอบครัวโดน ไอ้เมียโดนไป เข้าไปกักขังหน่วงเหนี่ยวแล้วเมีย โดนเจ้าหน้าที่รัฐทำจนเสียชีวิตก็มี และลูกสาว ก็โดนเข้าไปกักขังหน่วงเหนี่ยว ใครมั่งผมรู้ เพราะว่าพวกเราภาคประชาชนจะรู้แต่ถามว่าแกนนำมันรู้ไหมไม่รู้หรอกมันก็แค่มาหยิบยกชิ้นปลามันแล้วก็มา เขาเรียกว่าอะไรล่ะมา ตอน มาหาผลประโยชน์ช่วงช่วงนี้เอง แต่ก่อนหน้านั้นทำไมคุณไม่พูดถึงพวกเรา ขอถามพวกแกนนำนปชหน่อย ก่อนหน้านั้นทำไมไม่พูดถึงพวกเราที่ได้รับผลกระทบ ถูกคุกคามถูกอะไรพวกทำไมพวกคุณไม่ ไม่พูดถึงในยุคของประยุทธ์นะ ไม่พูดถึงพวกเราไม่พูดถึงพวกเราครอบครัวพวกเราถูก เจ้าหน้าที่รัฐ อุ้มไป กักขังหน่วงเหนี่ยวสิ้นอิสรภาพ แล้วก็ปล่อยมาบางคนก็เสียสติบางคนหลายสิ่งหลายอย่าง ทำไมคุณไม่พูดถึงแม้แต่พวกเรามาหลบภัย ต่างประเทศอย่างเงี้ย ทำไมพวกคุณไม่คิดจะช่วยไม่คิดจะอะไร หรือว่าจัดสรรเงินงบประมาณจัดสรรไอ้อะไรที่เงินบริจาคที่พวกคุณได้มานะถ้าคุณคิดว่าพวกเราอยู่ในองค์กรการต่อสู้ร่วมกับพวกคุณ ทำไมไม่จัดสรรตรงนั้นมาช่วยเหลือพวกเรา อันนี้ พูดนะไม่ใช่ใช้อารมณ์พูด ผมพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่า แต่ก็ไม่อยากให้เขารับผิดชอบพวกเราหรอกพวกอย่างหมอเหวงอย่างไอ้จตุพรอย่างไอ้อะไรนะอย่างไอ้ตุพรจตุพรนะเอาข้อมูลจริงตอนที่สลายตอนที่ยิงพวกเราสามเหลี่ยมดินแดงนะผมเอาข้อมูลว่าพวกเราถูกยิงอย่างนี้มันยัง ให้ลูกน้องมันอุ้มผมหนีไปเลยบอกว่าอย่าไปกวนนายนายกำลังเครียดอย่างเงี้ย นี่เลย แกนนำนี่ พูดแล้วมันก็เสียอารมณ์เนาะ แต่ผมคนคนหนึ่งที่เข้ามาต่อสู้นะผมไม่ได้มา แนวของนปชผมมาใน ภาคประชาชนต่อสู้ก็ไม่ไม่ได้มีใครชวนผมเข้ามาต่อสู้ร่วมกระบวนการการต่อสู้ผมไม่ใช่คนนปชผมก็พูดแต่ทีแรกแล้ว ผมต่อสู้ในนามภาคประชาชนจัดตั้งกลุ่มพิทักษ์แดงขึ้นที่หลักสี่ก็ผมจัดตั้งขึ้นเองไม่มีใครมารองรับไม่มีใครมาอันนั้น อันนี้ ใคร ร่วมกลุ่มก้อนกับผมก็คงจะรู้ดี ว่าไม่มีนักการเมืองไม่มีแกนนำนปชมารองรับตรงนี้ก็รู้ดีตรงนี้พวกเราต่อสู้ในนามภาคประชาชนต่อสู้เพื่อปกป้องประชาชนคนเสื้อแดงที่ไปต่อสู้พวกเราเห็นความไม่ยุติธรรมตรงนี้เห็นทหารเห็นอะไรมันรังแกประชาชนพวกเราถึงได้ ก่อตั้งกลุ่มพิทักษ์แดงขึ้นมาจน ได้รับผลกระทบจน หลายสิ่งหลายอย่าง เดี๋ยวจะคุยต่อใน คลิปต่อไป